ที่ผมบอกให้คุณหา พนักงานซีเนียร์ มาจำนวนหนึ่งคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว
รองประธานวางใจได้เลยครับทุกอย่างกำลังดำเนินการตามคำสั่งเดี๋ยวผมตั้งกลุ่มแชทเลยครับ
คุณก็รู้ ผมเห็นคุณเป็นผู้ช่วยของผม ทำให้ดี คุ้มค่าแน่นอน
ขอบคุณครับรองประธานเจิ้ง
ชุยฮวาหลางมือขวารองประธานเชิง
ผมเห็นคุณเป็นผู้ช่วยของผม
ครับ
ทำให้ดี ฮะ
ครับได้ครับ
เว่ยฉางปิง
ไล่ผมครึ่งหนึ่งเป็นของคุณเสมอครับ
มือซ้ายรองประธานเชิง
ครับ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  ใช่แล้วครับครับครับ
ผมเห็นคุณเป็นผู้ช่วยของผม
ผมจะไม่ทำให้คุณผิดหวังครับ
ทำให้ดีนะ
ครับ
ทุกคนคือผู้ช่วยของฉัน ทำให้ดีเพื่อฉัน
เฮ้ยเทียนหลานเอ้ยรับหน่อยรับหน่อยเว้ยรับหน่อย
ครับ เดี๋ยวเป็นอะไรไปครับเกากำเริบเหรอ
โอ้ย เกาเกิลอะไรเราไอ้เจ้านี่โอ้ย
ถ้างั้น
รักบี้เด็กนะอันตรายเกินไปนะ
อ๋อ
ไม่ต้องถามว่าฉันรู้ได้ยังไงหรอกนะนั่นมันของนายอะ
สวัสดิการอีกเหรอครับ
สวัสดิการอะไรกันเล่าดูขาฉันสิขาฉันเจ็บเนี่ย
ครับ
เพราะงั้นรายงานวิเคราะห์การสำรวจฝากนายทำด้วย
ขาเจ็บแล้วเกี่ยวอะไรกับรายงาน
ก็มันเจ็บลามไปทั้งตัวเลยอะเอาละเอาละนี่คือสถิติการขายรายไตรมาสในภาคกลางยังมีอีก3กล่องไปเอาด้วยนะ
เดี๋ยวสิอันนี้คุณ
ดู แหม ไม่ได้ให้ช่วยเปล่าหรอกนะ มา บริษัทจะสร้างกลุ่มแชทเลื่อนตำแหน่งนะ
อุ้ย
รอฟังข่าวฉันฉันจะดึงนายเข้ากลุ่ม
จริงเหรอครับ
จริง เฮ้ย โอ้ย
อ่า
เพื่อพัฒนากายภาพของพนักงานและเพิ่มปฏิสัมพันธ์ระหว่างฝ่ายต่างๆจึงจะจัดงานกีฬาสีสัมพันธ์ขึ้นเป็นฮาฟมาราธอนซึ่งการแข่งขันจะเกิดขึ้นสุดสัปดาห์นี้รองประธานเจิ้งก็จะลงแข่งด้วยเชิญผู้ที่สนใจลงชื่อเข้ากลุ่มรับเพียง50คนแรกเท่านั้น โหมดการต่อสู้เริ่มเกม หัวหน้าทีมและผู้อำนวยการ ลงชื่ออัตโนมัติ
มีสิทธิ์อะไร
เกาเต๋อเฟินฝ่ายวางแผนทีมหนึ่งลงชื่อขาฉันเจ็บชะมัดเลย โอ้ยโถ่
ฉันวิ่งฮาฟมาราธอนไม่ไหวหรอก รองประธานเจิ้งก็ลงแข่ง
ครบจำนวนแล้วปิดให้ลงชื่อ
แล้วทำไมสุดสัปดาห์ไม่พักผ่อนมาวิ่งว่างอะไรประสาทหรือไง
เทียนหลานเอ้ยเทียนหลานนายนี่เข็นไม่ขึ้นจริงๆนะ มาราธอนโอกาสดีขนาดนี้
แต่หัวหน้าทีมจีขาเจ็บยังจะไปวิ่งมาราธอนอีกเหรอนี่กลุ่มแชทน่ะเลื่อนตำแหน่งก็ไม่เห็นดึงผมเข้าไปเลย
คิดดูให้ดีๆมาราธอน
มาราธอนทำไมล่ะครับสุดสัปดาห์ใครเขาไปวิ่งมาราธอนกันนี่ผมบอกพวกเขาว่าญาติผมจะแต่งงานเธอจะหนีงานแต่งแหม รีบดึงผมเข้ากลุ่มเถอะนะ
นายนะนายเนี่ยฟังฉันนะ ช่วงครึ่งปีแรกกลุ่มเนี้ยจัดงานวิ่งกลางคืน9ครั้งเล่นบาส5ครั้งเสี่ยวจางฝ่ายขายเขายุ่งมากแต่ไม่เคยพลาดเลย และสัปดาห์ก่อนเนี่ยเสี่ยวจางก็ได้เลื่อนเป็นผู้อำนวยการฝ่ายขาย คิดดูนะ คิดให้ดีๆ
กลุ่มออกกำลังกายก็คือกลุ่มเลื่อนตำแหน่งและผมลงชื่อไม่ทัน หัวหน้าจีเอางี้นะคุณไม่ต้องไปยกโอกาสให้ผมแทน
เรื่องอะไรล่ะวิ่งมาราธอนตอนบาดเจ็บแบบเนี้ยโอกาสที่จะหายากและมีค่าแบบเนี้ยฉันไม่ยอมพลาดหรอก
นี่
บ๊ายบายบ๊ายบายนะ
เดี๋ยว
ฟานซือฝ่ายวางแผนทีม3ไม่สบายไม่สามารถเข้าร่วมได้ขอโทษด้วยนะคะ
ผมจะไป ฉันไปละ มาราธอน ฉันมาแล้ว
หลี่เทียนหลานนี่เอาแต่สะกิดฉันทำไมกลัวคนอื่นไม่เห็นว่าฉันไม่อยู่เหรอ
การแข่งขันวิ่งมาราธอน ไปขอทางหน่อยขอทางหน่อยขอทางหน่อยเอาละอึ๊บ
หัวหน้าทีมจี ขาเจ็บขนาดนี้จะวิ่งไหวเหรอครับ
ไม่เป็นไรหรอกต้องออกแรงหน่อยวิ่งก็อาจจะดีขึ้นก็ได้ขอบใจที่เป็นห่วงนะ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าร่วมการแข่งขันนะครับ แต่พวกคุณต้องทำให้เต็มที่นะและผมก็หวังว่าพวกคุณจะยืนหยัดจนถึงที่สุดสู้ๆ
สู้สู้ สู้สู้ สู้ มาเทียหลานมา
คุณพอได้แล้วนะกลับไปพักผ่อนเถอะนะ
ไม่จะฟื้นฟูได้ต้องวิ่งมาราธอน
คุณคือว่า
<laughs> รองประธานเจิ้งเราเคยเจอกันแล้วจีวาวาจากฝ่ายวางแผนทีม3ครับ เขาถามถึงขาคุณเนี่ยอ๋อขาผมไม่เป็นไรแล้วครับดูนะเดินแล้วเหมือนเหาะเลยถ้าวิ่งก็เร็วกว่าเดินนะครับ
เอ้ยสปิริตน่ายกย่องว่าเราต้องเรียนรู้จากเพื่อนคนนี้ขาเจ็บแต่ใจสู้ หวังว่าจะเจอคุณที่เส้นชัยนะ
วางใจได้ครับ
เตรียมตัว ฟังผมนับนะ3 2 1
ไปเลยสู้ๆนะ มีอะไร
ถอยกลับหัวหน้ายังไม่วิ่ง
ถอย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  เมื่อกี้ซ้อมครับ ไปสิ
สู้ๆนะทุกคนสู้ๆนะครับ สู้ๆนะ
สู้เลย เอาเลยวิ่งเลย
ไหวไหมครับ
ยังไหวยังไหวยังไหว
สู้
ยังไหว
ไป
รองประธาน
สู้เขา
คุณดูวิวสวยมากเลยสวยจริงๆมาถ่ายรูปกันหน่อยนะ
โอ้ย โอ้ถ่ายรูปด้วยอ่ะ สวัสดีค่ะ
มายิ้มหน่อย
เฮ้ย
โอ้รองประธานเจิ้ง
โอเคไหมครับรองประธานรองประธานระวังนะครับโอเคไหมครับรองประธานครับเป็นอะไรไหมครับ
ไม่เท้าครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมโอเค
ไม่เอา
ไม่ต้องสนใจผมวิ่งกันต่อเถอะ
ตกใจแทบแย่ผมวิ่งไม่ไหวแล้วครับ
อุ้ยเจ็บ
ไม่ไหวแล้วครับคุณนี่แข็งแรงจริงๆเราหอบจะแย่แล้วดูครับเทียนหลานจากทีม3เขาน่ะเหนื่อยอย่างกับหมาแน่
คนหนุ่ม ยังแข็งแรงสู้ผมในวัยกลางคนไม่ได้
ผม
อย่าพูดแบบนั้นสิครับ วัยกลางคนที่ไหน วัยฉกรรจ์ต่างหาก
<laughs> รู้จักพูดรู้จักพูด
ครับ อุ๊ย นี่อะไรเนี่ยอุตะ เอ๋ผมเอาผ้ารัดข้อเท้ามาเกินบังเอิญจริงๆเดี๋ยวผมใส่ให้นะครับ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
โอ้บังเอิญเห็นอีกแล้ว
นี่อะไร
คือ
รอยสัก
ไม่อยากให้เห็นเลย
คุณ
มันคือแทททูครับ รูปโลโก้บริษัทผมย้ำเตือนตัวเองอยู่เสมอไม่ให้ลืมว่าเป็นคนของเกาฟ้าต้องทุ่มเทกายใจเคารพตัวเองด้วยมาตรฐานสูงปรี๊ด ขอโทษที่ทำให้ขำครับ
พูดได้ดี
น้ำตาซึมเลยครับเนี่ย
ทุกคนเรียนรู้จากเขานะ คุณชื่ออะไร
ฝ่ายวางแผนทีมหนึ่งเกาเต๋อเฟินครับ
เกาเต๋อเฟิน ผมจำคุณได้แล้ว คุณได้คะแนนความประทับใจจากผมนะ ไปวิ่งกันต่อ
ครับ
อ้าว
ยังเหรอคะ
ทำไมไม่ขยับกันแล้ววะเนี่ยฮะพวกคุณเป็นอะไรกัน
คือเราเหนื่อยแล้วครับผมวิ่งไม่ไหวแล้วครับ
หมดแรงแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวจริงๆ
แข็งแรงมากเลยล่ะครับ
ทุกคนโกหกชัดๆเลย ผมต้องคุยกับพวกคุณหน่อยแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
น้ำใจนักกีฬาต้องยุติธรรมใช่ไหม
ครับถูก
ไปเรียนเรื่องผิดๆนี่มาตอนไหนเอาแต่อ่อนข้อให้ผมทำไม
ครับไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
เอางี้ ผมเจอ ออกเงินเอง 5,000 หยวนใครได้ที่หนึ่งจะได้เงิน 5,000 หยวนไปเลย
โถ่เฮ้ยเรื่องนั้นมัน เฮ้ย เจ้านี่ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนสิ หลีเทียนหลาน ฟังฉันก่อน
ไปไปเลยไปไป เฮ้ยอุ้มที
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนรอด้วยรอเดี๋ยวหลีเทียนหลานฟังฉันก่อนไม่ใช่เพราะ 5,000 หยวนนะเฮ้ย นั่นไม่ใช่ประเด็นเลย บอกให้หยุดก่อนไงหลีเทียนหลาน
5,000 หยวน 5,000 หยวน
ได้แล้ว รวบเลย ดู
สู้นะสู้
สู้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 
สู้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  ถึงแล้ว
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะ
เราประธานเจิ้งเยี่ยมครับ เยี่ยมสุดเลยครับเยี่ยมมากเลยครับ
คู่นี่แรงดีจริงๆทำไมมาอยู่ตรงนี้
ที่หนึ่งในใจคุณเลยครับที่หนึ่งในใจของทุกคนด้วยครับ
เราประธานสุดยอดจริงๆเลยครับ
เก่งมากเลยครับเก่งจริงๆเลยครับ
อะไรหลีกทางหน่อยหลีกทางหน่อย
เราประธาน ที่หนึ่ง
ขอบอกเลยพอวิ่งเสร็จกลับบ้านผมก็เป็นหวัดเลยนอนสมทั้งสัปดาห์เนี่ยแล้วขาคุณเป็นยังไงบ้าง
หักโดยสมบูรณ์
เสี่ยวเกา
อ้าวผอ.หลิน
ไง
นั่งครับนั่งเชิญครับเชิญ
นี่
ชาแดงของคุณครับเชิญเลยครับเชิญ
เทียนหรานยังโกรธผมเรื่องโครงการเครื่องทำความชื้นอัจฉริยะในภาคตะวันออกอยู่เหรอ
ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดหลินสือกง
โครงการนี้ผมกับรองประธานเจิ้งคุยกันแล้วในเมื่อฝ่ายพวกคุณเป็นคนเสนอเราก็จะตอบแทน โครงการนี้ ขอมอบหมายให้ฝ่ายวางแผนทีมหนึ่งทำ แล้วก็นะเต๋อเฟิน
ครับว่ามาครับ
ผมว่าคุณรับผิดชอบโครงการนี้เนี่ยเหมาะสมที่สุด
ครับเข้าใจแล้วครับ
อนาคตรอคุณอยู่นะ
ขอบคุณครับขอบคุณผอ.หลินขอบคุณครับ
เอาเปรียบแล้วยังเนรคุณอีกนะ
พี่หลาน นี่ถ้าเป็นแบบนี้เราคงต้องทำงานหนักแล้วใช้ฝ่ายวางแผนทีมหนึ่งคว้าไปไม่ได้
เฮ้ย รองประธานชวนผมไปเล่นบาส
ที่ไหนอ่ะไปเร็วไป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 เร็วเร็วเร็ว อ้าว ทำไมไม่เห็นชวนฉันเลยอ่ะ
เขาคงเห็นว่าคุณขาหักก็เลยไม่ชวนมั้ง
อ๋อ งั้นที่ฉันขาหักก็เสียเปล่าเนี่ย
เอ้ยไม่คิดเลยว่าหัวหน้าทีมจีจะตกรอบแบบนี้ขาเขาหักไปหนึ่งข้างแต่ยังอุตส่าห์วิ่งจนจบ สงสารเขาจริงๆ
พี่เทียนหราน
อะ
ผมก็ยังไม่เข้าใจ การออกกำลังกายเกี่ยวอะไรกับการทำผลงานนะฮะ
นายยังไม่เข้าใจสินะการออกกำลังกายเป็นวิธีการเข้าสังคมแบบใหม่วิธีหนึ่งการออกกำลังน่ะไม่สำคัญสำคัญที่ว่าออกกับใครรองประธานเจิ้งอาศัยวิธีนี้คัดเลือกผู้ช่วยของเขาน่ะ
อ๋อ ก็คือถ้าเข้ากับหัวหน้าได้ดีตอนออกกำลังก็เหมือนทำผลงานในที่ทำงานได้ดีใช่ไหมครับ
ถูกต้องแล้วนี่ ถ้านายเข้าร่วมกลุ่มวิ่งมาราธอน50คนได้เขาก็จะคุ้นหน้าคุ้นตานาย
ฝ่ายวางแผนเกาฟาเทคโนโลยี
นั่นเท่ากับว่าตำแหน่งในเกาฟาของนายมั่นคงไม่ต้องกลัวว่าจะตกงาน <laughs> ถ้าเข้าร่วมกลุ่มบาสเกตบอล20คนได้ก็ต่างไปอีกเขารู้จักหมดทุกคน และที่ลับสุดยอดที่สุดก็คือกลุ่มกอล์ฟมีแค่5คนทุกการเคลื่อนไหวของระดับบนพวกเขาจะได้รู้เป็นกลุ่มแรกดีดีนี่ดีดีนี่เสี่ยวเจิ้งนายน่ะทั้งตาแหลมทั้งเก่งแต่ว่าฉันมีเรื่องหนึ่งที่ฉันต้องขอตำหนินะหุ้นของเกาฟาเนี่ยฉันจะมีแค่นี้ไม่ได้ขอแค่
ครับ
51% ก็พอเกินมาแค่หุ้นเดียวนายก็โดนแน่เข้าใจนะ อืม อืมดี <laughs> สบายจัง
อ๋อเป้าหมายของพี่ก็คือ
ฉันรู้ว่านายตีกอล์ฟเป็นพอได้เข้ากลุ่มแชทฉันจะดึงนายเข้าด้วยอ๋อ เสี่ยวไป พรุ่งนี้มาเชียร์ฉันที่สนามนะ
ผมคงไม่ไปครับผมมีนัดเล่นเกมกับเพื่อนในเน็ต
เพื่อนในเน็ตเหรอพวกเขาช่วยให้นายเลื่อนขั้นได้เหรอนายยังเด็กจริงๆมัวแต่สนใจเรื่องเล็กจะพลาดเรื่องใหญ่ อืม
อืม ผู้ทำคะแนนเกาเต๋อเฟิน <laughs>
อืม
โจป๋อถงเชิญคุณเข้าร่วม
ฮะ
ชุดเลยนั่นแหละดีมา เอาอีกต่อเลย
เอารองประธานชุดเลยครับเอาเลยครับ
มาเลยมาเลยมาเลย เล่นต่อดีครับดีครับต่อเลย ลงห่วงสวยมากครับสุดยอดไปเลย
อ๋อใช่เลยโอ้โหสวยงามมา ก <laughs> ดีมากครับ
ส่งบอลได้ดี
นี่
ใช้ได้เลย
ดีมากดีมาก
ครับ ครับเอาลงห่วงครับ
เฮ้ยนะ
เฮ้ย
ลงห่วง
เยี่ยมไม่ต้องเลยนายดิ เฮ้ยเทียนหลานเตรียมตัวเฮ้ย เอา
เอา
เป็นไงเล่าเฮ้ยเฮ้ยเป็นไงเฮ้ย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  เฮ้ย
รองประธานจ้าง รองประธานจ้าง เฮ้ยรองประธานจ้างเบาหน่อยเบาหน่อยเบาหน่อย
โอ้ย โอ้ย
โอเคไหมครับ
โอ้โอ้โอ้ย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 โอเคโอเค นาย อยู่ฝ่ายไหน
ฝ่ายวางแผนทีม3เสี่ยวลีครับ
ชื่อเต็มคือหลี่เทียนหลานนะครับ
อ๋อ ฝ่ายวางแผนทีม3ใช่ไหม
นี่ เอาเฮ้ย เฮ้ย หลับไปเลย
ลูกบาสของฉันอัดเข้าหน้ารองประธานเจิ้งหน้าเขางี้หันไป มาซุย นายว่าฉันหมดอนาคตแล้วหรือเปล่า
ไม่เป็นไรหรอกพี่เทียนหรานหัวหน้าบริษัทเราไม่ได้มีแค่รองประธานเจิ้งคนเดียวนะ
เฮ้ยไม่ต้องปลอบใจฉันหรอกนะฉันรู้ดีฉันน่ะจบเห่แล้ว
ไม่เป็นไรหรอกเทียนหรานถ้าอยู่ฝ่ายนั้นแล้วไม่มีความสุขก็แค่ลาออก รอให้ฉันได้เป็นผู้รับผิดชอบภาคตะวันตกเฉียงใต้ฉันจะเก็บตำแหน่งไว้ให้นะ
จริงเหรอ
ก็จริงนะสิเราเพื่อนกันนี่ กลุ่มกอล์ฟเกาฟา เชิญเกาเต๋อเฟินเข้าร่วมสัปดาห์นี้มีเล่นเกาเต๋อเฟินลงชื่อ
พี่เทียนหรานก็ถูกเชิญเหรอ
ฉันคือบิลเกตส์อยู่ต่างประเทศกลับบ้านไม่ได้ขอเงิน1,000 หยวนซื้อตั๋วเครื่องบินหน่อย
บิลเกตเหรอ
บิลเกตส์
ช่วยเขาเถอะอุตส่าห์ส่งข้อความหา
คำแนะนำระวังพวกหลอกให้โอนเงิน
เส้นสายกว้างขวางจริงๆเลย ทำไมยังไม่มาอีกเนี่ย <coughs> เฮ้ย โอ้โหรองประธานเจิ้งเยี่ยมมากครับ พลาดนิดเดียวแค่นิดเดียวเอาใหม่เอาใหม่ครับ ลองใหม่อีกทีนะครับ เยี่ยมโอ้โหเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอีกนิดเดียวครับอีกแค่นิดเดียวเองมาลองอีกทีลองอีกทีครับ เฮ้ยอาทิตย์ อุ้ยลงแล้วเยี่ยมมากเยี่ยมมากโอ้อินวันเลยครับ <laughs> เฮ้ยเอาละ เทคนิคเก็บบอลชำนาญแล้ว เฮ้ยทำไมยังไม่มาอีกนะ ว้า มายัง มาแล้วมาแล้ว สวัสดีครับ
ครับท่านประธาน
คือรอปละ กลับดีๆนะครับ ขับระวังระวังนะ คือเขาไปแล้วอะ ฝึกไปเสียเปล่า
พี่เขย เรียกผมมาด้วยเรื่องสำคัญอะไรครับเนี่ย
ต่อเน็ตไม่ได้
โอเคครับโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วผมจัดการเองนะเอามา
อืม อืม
ลองต่อเน็ตดูครับ
อืม ดีได้ละ
ครับ สัญญาณ Wi-Fi คงไม่ค่อยดีเอาครับเอาครับครับครับเล่นให้สนุกนะครับผมไปก่อนนะ
<laughs> เน็ตต่อได้แล้ว เด็กๆนี่เล่นเกมกันเก่งๆนะเนี่ย
ใช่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 มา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  ช่วยหน่อยช่วยหน่อยล้อมเข้าไว้เลยเออเร็วกว่านี้ดินั่นแหละนั่นแหละเออ
ซีนพิเศษออฟฟิศนี้ยังมีหวัง
อืม
อืม
พี่เทียนหราน
อืม อืม
ถ้าต่อไปพี่เป็นหัวหน้าทีมนะ ผมยังจะได้อยู่ทีมพี่ไหมอะ
เอาก็แง่ด้วย ถ้าฉันเป็นผอ.นายก็เป็นหัวหน้าทีม
งั้นถ้าพี่เป็นประธานน่ะผมก็เป็นผู้จัดการทั่วไป
<laughs> ถูกต้อง <laughs> นี่ งั้นนะ คือถ้าฉันไม่เป็นลูกจ้างแต่ออกไปเปิดบริษัทเองอะ
อืม ก็ง่ายๆผมจะร่วมทุนด้วย
ฮะ อืม ได้อืม
เป็นหุ้นส่วนของพี่
อืม <laughs>
<laughs>
อืม
หัวหน้าทีมจีพี่เทียนหรานพวกคุณน่ะส่งเงินเดือนให้พ่อแม่บ้างหรือเปล่าครับ
ฉันเคยให้แต่พอแต่งงานต้องให้พ่อแม่สองฝั่งแถมต้องเลี้ยงลูกเมียอีกเลยเลิกไป
ฉันให้นะกว่าฉันจะโตมาได้ถือว่าให้พวกท่านได้ร่วมแบ่งปันความสุขด้วย
แบบนี้นี่เองอะ
อืม
ลูกชายโอนเงินให้คุณ
เออนี่ลูกนี่มาอะไรกันน่ะ
อ๋อพ่อคือเพื่อนในบริษัทพอได้เงินเดือนก็จะแบ่งให้กับพ่อแม่เงินเดือนผมน่ะก็ไม่มากหรอกนะแบ่งให้พ่อเดือนละ2,000 หยวนเป็นไงครับ
นี่ลูกชาย2,000เนี่ยไม่ใช่น้อยๆเลยนะไม่ได้มันมากเกินไป มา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 
พ่อหยุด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 
เอออย่า เอาไปเอาไป
ไม่ได้พ่อแหละต้องรับเอาไว้ผมจะโอนคืน
เอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่
เอานี่
อย่าโอนคืน
ผมจะโอนคืนนะจะโอนคืน
พ่อจะบอกว่า
ท่านประธานครับ
มีอะไร
ช่วยอนุมัติงบประมาณ 200ล้านของสาขาต่างประเทศด้วยครับ
เอานี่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 
นายนี่น่ารำคาญจริงๆ เงินแค่200 ล้านนายจัดการเองได้ไม่เห็นแล้วว่าท่านกับลูกชายกำลังคุยกันอยู่นะฮะ
ครับท่านประธาน
ใช่
ไป
ครับ
ตัดสินใจเองดิ
รับไว้นะผมไปละ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป อันนี้เอาคืนไป
ทีม 3 ของเราจึงได้พัฒนาลู่วิ่งที่เพิ่มประสิทธิภาพการออกกำลังกายขั้นสูงสุดออกมา Flying Man หมายเลข1ลบล้างแนวคิดของลู่วิ่งดิจิตอลทั่วไปได้เลยครับ
นี่ก็เหมือนลู่วิ่งธรรมดานี่ ไม่เห็นต่างตรงไหนเลย
รองประธานเจิ้งดูต่อไปก่อนครับ หยุดนะหลีเทียนหลานรีบส่งโครงการมาให้ฉันหลีเทียนหลาน
หลีเทียนหลานเอกสารที่ฉันขอล่ะหลีเทียนหลานหลีเทียนหลานนะนี่หลีเทียนหลานยังจะวิ่งอีกเหรอ
โอ้ยหลีเทียนหลานส่งมาให้ฉันนะ ผลิตภัณฑ์นี้แหวกกฎเกณฑ์ด้วยการติดตั้งหน้าจอเอาไว้ด้านหลังผู้ใช้ต้องวิ่งให้เร็วขึ้นจึงจะหนีเจ้านายที่ไร้ความปราณีเราได้ <laughs> เชิญดูลำดับต่อไปครับ ไม่ผ่าน
ฝ่ายวางแผนทีม 3
不知不觉我问，那光线突然变暗，是命运作祟，还是忘了？哭着哭着。
iQIYI。